กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าน ติดตามแท็กซี่ไทยออนทัวร์ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็ท่านใหม่ๆนะครับ ได้ เข้ามาได้ดูในคอนเทนต์เกี่ยวกับรับส่งผู้โดยสารในกรุงเทพหรือว่าเหมาในต่างจังหวัดนะครับ วันนี้แท็กซี่ไทยนะครับ ก็เจอกันช่วง จะเข้าบ้านอีกแล้วนะครับ จะเข้าบ้านอีกแล้วนะครับทำไมช่วงนี้ขี้เกียจจังน้อนะครับ พอดีว่าผม ติดค้าง ตอบคำถาม ท่าน หลายท่านนะครับ ที่ ได้คอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาสอบถามแท็กซี่ไทยนะครับ และก็ได้โทรเข้ามาสอบถาม เกี่ยวกับการ เราทำงานอยู่ แล้วอยากออกไปทำงานอยากออกมาขับแท็กซี่ ออกจากงานมาขับแท็กซี่ก็เยอะนะครับ และก็ อยากขับแท็กซี่เช่าแล้วไปผ่อนรถกระบะ และก็อยากขับแท็กซี่โดยการดาว ไม่อยากผ่อนรถบ้าน ฉะนั้นแล้วอย่าเพิ่งแปลกอย่าเพิ่งงงนะท่านนะ ผมจะทำความเข้าใจก่อนว่า และก็ผมจะเอาความรู้สึกของผมเพราะว่าหลายท่านถามเนี่ยอยากให้เอาแท็กซี่ไทยเป็นตัวหลัก ในความรู้สึกของการขับแท็กซี่แล้วกันนะ และก็ไปเปรียบเทียบกับ พ่อแม่พี่น้องที่ทำงานอยู่แล้วอยากจะ มาขับแท็กซี่นะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็เอาแท็กซี่ไทยไปเปรียบเทียบแล้วกันนะ ไม่ใช่ว่าแท็กซี่ไทยเนี่ยไม่เคยทำงานผมก็เคยทำงานเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้วชีวิตโรงงานผมก็เคยนะครับขับแท็กซี่ก็อยู่ปัจจุบันนะครับ <laughs> จนเท่าทุกวันนี้แหละครับนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับผมจะเปรียบเทียบนะครับว่า ผ่อนรถแท็กซี่กับขับแท็กซี่ เช่าแท็กซี่ และก็ทำงานผ่อนรถกระบะทำงานผ่อนรถกระบะเนี่ย อันไหนดี อันไหนคุ้ม อันไหนไหวไม่ไหวนะครับ ผมจะมาบอกท่านว่า คือหนึ่งแหละครับ เอาเรื่องแท็กซี่ก่อนเราขับแท็กซี่นะ เอาตัวแท็กซี่ไทยเลย แท็กซี่ไทยเนี่ย ขับรถเป็นการเช่าซื้อนะครับรถแท็กซี่ไทยเนี่ยเป็นการขับรถเช่าซื้อนะครับ ก็คือในลักษณะที่แบบว่าเราผ่อนหมดแล้วก็เป็นรถเรานะครับถ้าจะบอกว่าผ่อน ก็ไม่ผิดนะครับก็ไม่ผิดนะครับ เช่าซื้อเราหมายความว่ายังไงเช่าซื้อถ้าเกิดว่าเราผ่อนไม่หมดเราก็ให้เขายึดไปนะครับนั่นก็อีกแบบหนึ่งไม่แตกต่างกับไฟแนนซ์นะครับ ผมขับแท็กซี่เนี่ยแท็กซี่ไทยเนี่ย ขับรถเหลือวันเท่าไหร่ เอาแท็กซี่ก่อนนะครับ ผมเฉลี่ยให้ท่านเลยนะครับ ว่าสำหรับตัวแท็กซี่ไทยนะครับ ผมออกรถตี 4นะ ผมเข้าบ้านเที่ยง ไม่เกินบ่ายนะครับ ไม่เกินบ่าย มันก็จะอยู่ในเรทประมาณ 10 ชั่วโมง 9 ถึง 10 ชั่วโมงนะครับ 9 ถึง 10 ชั่วโมงนะครับ 9 ถึง 10 ชั่วโมง ผมเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยผมหักค่ากับข้าวไปในตัว ค่ากิน ค่าใช้ต่างๆ จ่ายค่าแก๊ส ค่างวด จิปาถะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมว่าเราจ่ายค่างวดนะ แล้วจ่ายค่ากินแล้วนะครับ แท็กซี่ไทยนี่จะเหลือเงินเข้าบ้านเก็บนะครับ วันละ 4 ถึง 5 ถึง 600 ในเกณฑ์นี้นะครับ 400 500 600 ในเกณฑ์นี้นะครับ ต่อวันนะครับ วันที่ไม่ได้ก็มันก็โหลดลงมาแค่ 4 นะครับ วันที่ปานกลางมันก็ 5 วันที่ได้มากมันก็ 6 วัน 600 นะครับ ท่านผมย้ำนะ ว่าเราจ่ายค่างวดไปแล้วนะครับ วันละ 500 บาทนะครับแท็กซี่ไทยเนี่ย วันละ 500 บาท ตกเดือนหนึ่งค่างวดรถผมเนี่ยมันก็จะอยู่เดือนละ 15,000 นะท่านนะ เดือนละ 15,000 นะครับ เปรียบเทียบแท็กซี่แล้วนะ แล้วทีนี้ท่านที่ขับแท็กซี่เช่า แล้วผ่อนรถกระบะ ท่านถามผมมาอีก รถกระบะท่านนี่ผ่อนเดือนเท่าไหร่ปกติเนี่ย เดือนละ 8,000 ใช่หรือเปล่า เดือนละ 8,000 6 ปีเนาะ กระบะนี่เนาะ ประมาณนั้นใช่ไหม 6 ถึง 7 ปีนะ 72 งวดเนี่ย 72 งวด 60 กว่างวดเนี่ย มันก็จะอยู่ในเกณฑ์นี่แหละส่วนมากเนี่ย ว่ามีน้องจะผ่อนรถกระบะ 6 ปีนะครับ 6 ปี แล้วก็ประมาณว่าดาวน์น้อยนะครับ ดอกแพงนะครับ 6 ปีเนี่ย ตกเดือนละ 8,000 ผมตีให้เดือนละ 8,000 แล้วกันนะ รถกระบะท็อปนิดนึงนะครับ ท่านมาขับแท็กซี่เช่า แท็กซี่เช่าทุกวันนี้ถ้าขับควงนะ ผมตีให้วันละ 600 นะครับ วันละ 600 โอ้โห วันละ 600 ค่างวดวันละ 600 ค่างวดรถกระบะ วันละ 300 เนาะ อ้าว วันละ 300 แล้วกันนะครับ วันละ 300 โอ้โห ท่านต้องได้เงินวันละ 900 นะท่านนะ เอ้า ลุงมอไซค์ล้ม เมื่อกี้ยังขี่ไปดีเลย <laughs> ออกจากนี่ไปหน้าเซเว่น นี่จอดอยู่เซเว่นนะครับ มอไซค์แกล้มนะครับ อุ้ย ไหวไหมน่ะ เอา ไหวไหม ไหวไหม มอไซค์คันใหญ่ด้วยนะ ไม่ใช่คันเล็กๆ นั่น ไหวไหม เดี๋ยวช่วยแก ไหวไหมครับ ทำไมแกทิ้งไว้อย่างนั้น เอา ไม่เป็นไรนะครับ แกบอกว่าแกไหวก็คือไหวนะครับ อ่ะ เรามาต่อเรานะครับ วันละ 900 นะท่านนะ ท่านจะหาเงินยังไงล่ะครับ แท็กซี่เช่าแล้วก็ผ่อนรถกระบะด้วยเนี่ย สำหรับผมบอกเลยนะว่าไอ้จุดนี้ท่านขับรถแท็กซี่เช่าแล้วไปจ่ายค่างวดรถกระบะ ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนะ และก็ถ้าท่านอยากมาผ่อนแท็กซี่ล่ะ ผ่อนแท็กซี่ แล้วก็มาผ่อนแท็กซี่ แล้วก็ไม่ได้ผ่อนรถกระบะนะท่านนะ ไม่ผ่อนรถกระบะ ก็แสดงว่าท่านเช่าซื้อแท็กซี่เหมือนแท็กซี่ไทยนะครับ เช่าซื้อเหมือนแท็กซี่ไทยนะครับ ท่านก็จะยังดีนะ ท่านก็ยังจะเหลือรถท่านนะครับ ท่านหมดงวดไปแล้ว แท็กซี่เนี่ย ท่านซื้อมือสองเนี่ย ท่านผ่อนยังไงมันก็ไม่เกิน 3 ปีนะท่านนะ 3 ปี ท่านเอาแท็กซี่ไปเปรียบเทียบกับรถกระบะท่าน รถกระบะท่านจอดอยู่เฉยๆ แต่มันโก้นะครับ สำหรับพูดจากความรู้สึกของแท็กซี่ไทยนะ ถ้าท่านอยากจะมาเกี่ยวกับคำว่าแท็กซี่นะ ถ้ากระบะมันโก้ แต่มันหากินไม่ได้ แต่แท็กซี่อ่ะ เราหากินได้ แล้วก็ผ่อนไม่นาน พอผ่อนหมด เราก็เหลือเป็นรถของเรา อย่างน้อยๆ ผ่อนหมดเนี่ย เราก็ได้ใช้สัก 2 ปี 3 ปี แล้วแต่อายุรถท่านจะเลือกซื้อเอานะครับ เลือกซื้อเอา อย่างแท็กซี่ไทยนี่หมดงวดก็เหลือใช้อยู่ 4 ปีนะครับ 4 ปีเนี่ย โอ้ย ถ้าหาเงินเก็บได้จริงๆอ่ะ มันก็รวยนะครับ แต่มันคงไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกนะครับ เอาพอมาพอกินพอใช้ก็พอแล้วนะครับ ผมไม่ต้องการอะไรมากมายนะครับ พออยู่พอกินไม่เดือดร้อนคนอื่นก็พอนะครับ นะท่านนะ ฉะนั้นแล้วนะครับ ท่านผ่อนแท็กซี่อย่างผมเนี่ย วันละ 500 มันก็จบ เราก็มีเงินเก็บ แต่ท่านจ่ายค่าเช่าเข้าไปแล้ว 600 เนี่ย แทนที่ท่านจะได้จ่ายค่างวดเป็นของตัวเอง ท่านยังไปจ่ายอู่เถ้าแก่เขา และก็ท่านก็ยังไปผ่อนรถกระบะอีก อันนี้ผมไม่สนับสนุนนะท่านนะ และท่านที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่า ท่านจะดาวน์รถกระบะดีหรือว่าจะผ่อนรถแท็กซี่ดีนะ ในลักษณะที่ท่านที่ไม่มีรถกระบะ ไม่มีแท็กซี่นะครับ ไม่มีกระบะ ไม่มีแท็กซี่ ผมแนะนำถ้าท่านมาสายแท็กซี่ ท่านก็เอาเงินก้อนนั้นไปดาวน์แท็กซี่เถอะท่านนะครับ อาจจะเป็นมือสอง เหลืออายุใช้งานสักประมาณ <coughs> ผ่อนจบเรียบร้อยนะท่านนะ ก็เหลือใช้งานประมาณสัก 2-3 ปีอย่างเงี้ยมันก็โอเคแล้ว ท่านก็ยังเหลือรถแท็กซี่ไว้นะครับ สำหรับท่านมาสายแท็กซี่นะครับ ไม่สนับสนุนมาขับแท็กซี่เช่านะครับ แล้วก็ไปผ่อนรถกระบะด้วยนะครับ มันมืดสองด้านนะท่านนะ ผมเห็นเพื่อนๆผมทำหลายคนแล้วก็ บางคนเขาก็เก่งนะ เขาก็ผ่านไปได้นะครับ ในช่วงนี้ผมพูด ช่วงนั้นผมพูด <coughs> 10 ปีให้หลัง ช่วงนั้นมันเศรษฐกิจดีเนาะ เขาหาเงินเดือนวันละพันกว่า 2,000 นะ จ่ายค่าเช่าแล้วเขาก็โอเคนะครับ แต่ท่านต้องอย่าลืมว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับ ท่านต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับ และก็เปรียบเทียบทีนี้เราขับแท็กซี่ กับทำงานโรงงานบริษัทมันแตกต่างกันยังไง ท่านทำงานโรงงาน ท่านทำงานโรงงาน ท่านผ่อนรถกระบะ ท่านทำผมจะเอาเปรียบเทียบกับรถกระบะท่านทำงานโรงงานก่อน มันแตกต่างกับขับแท็กซี่ยังไง หนึ่งละท่านมีสวัสดิการ ท่านมีประกันสังคม ท่านมีโบนัส ท่านมีอะไรต่างๆนะครับ ท่านมีอะไรต่างๆนะครับ แล้วท่านก็ผ่อนรถกระบะด้วย ผ่อนรถกระบะด้วย อ่ะผมถามท่าน FC ที่ทำงานโรงงานหน่อยทีนี้ ผมจะตีให้ท่านเงินเดือนนะรวมโอด้วยนะครับ รวมโอด้วยนะครับ เอาเป็นเดือนละ 17,000แล้วกันนะครับ ไหวไหม17,000ได้เนาะได้นะ17,000นะผมตีให้ท่านทำงาน17,000 17,000นะครับ ท่านจ่ายค่างวดรถกระบะท่านไป 8,000ท่านจ่ายค่างวดรถกระบะท่านไป 8,000ท่านหักค่ากินข้าวหรือยัง ยัง ท่านหัก ค่าสบู่ยาสีฟัน ค่าเหล้าค่าเบียร์ท่านหรือยัง ยัง เงิน 17,000จ่ายค่างวดอะไรเสร็จจ่ายค่ากินค่ากับข้าวจบไปนิดสิ้นเดือนเงินเดือนท่านออก ผมว่าเหลือเต็มที่ประหยัดสุด น่าจะไม่เกิน 4,000นะท่านนะประหยัดสุดน่าจะไม่เกิน 4,000นะครับ แน่นอน แน่นอนท่านได้เปรียบผมแน่ ท่านมีสวัสดิการท่านมีโบนัสท่านมีประกันสังคมต่างๆ ท่านมีวันหยุดชดเชยนะครับ นะท่านได้เปรียบตรงนี้นะครับส่วนเราขับแท็กซี่เราไม่มีอะไรนะครับประกันสังคมอยากได้ก็ทำเองนะครับอยากมีบัตรก็มีแค่บัตรทองนะครับ <laughs> และก็บัตรประชารัฐนะครับนั่นแหละครับเราจะแตกต่างกันตรงนี้ แล้วมันแตกต่างกันยังไงอีกในเรื่องการผ่อนรถนะครับ แตกต่างแน่นอนนะครับเราขับแท็กซี่เรามีแท็กซี่เหมือนกันแต่เราก็ผ่อนเหมือนกันนะครับ แท็กซี่ผ่อนแพงไหมผ่อนแพงกว่าท่าน2เท่านะครับผ่อนแพงกว่าท่าน2เท่า แล้วทีนี้ว่า เราเนี่ย เราจะได้เปรียบ รถบ้าน ที่เขาผ่อนพนักงานโรงงานเขาผ่อนกันแตกต่างกันยังไงเราได้เปรียบยังไงนะครับเราได้เปรียบก็คือว่าเราจ่ายเหมือนเราจ่ายค่าเช่าไปนี่แหละแต่เงินเรายังเหลือนะครับเงินเรายังเหลือนะครับสรุปมาแล้วเนี่ยสิ้นเดือนมาเนี่ย ผมเปรียบเทียบว่าเพื่อนโรงงานเขาจะเหลืออยู่ประมาณ 4,000 บาทนะจ่ายค่าบ้าน ค่างวดรถค่าจิปาถะต่างๆค่าใช้จ่ายค่ากินค่าดื่มค่าเครื่องสำอางต่างๆผมจะตีให้เขาเหลือไม่เกินประมาณ 4,000 บาท แต่ขับแท็กซี่เราจะเหลืออยู่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 นะครับนะเปรียบเทียบนะ 10,000 ถึง 15,000 นะครับต่อเดือนนะครับ หักค่าบ้านค่าอะไรแล้วส่วนต่างก็คือส่งให้ลูกให้พ่อแม่นั้นมันไม่เกี่ยวมันส่วนที่ว่าคนมีลูกหรือว่ามีลูกคนไม่มีลูกมันก็เหลือเยอะคนมีภาระทางครอบครัวมันก็เหลือน้อยอันนี้เรามาเปรียบเทียบเกี่ยวกับว่า ท่านจ่ายค่างวดผมจ่ายค่างวดใครจะเหลือมากเหลือน้อยกว่ากันนะครับ แต่แท็กซี่เนี่ยมันจะเสียเปรียบที่ว่าเราไม่มีโบนัสไม่มีสวัสดิการนั่นแหละท่านนะ เราเสี่ยงไหมเสี่ยงแน่นอนครับเสี่ยงกับการทำงานมากเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่หลังพวงมาลัย ประสาทสัมผัสนะครับ ประสบการณ์เราต้องมีสมองนี่เราต้องความคิดของเรานี่ห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาดนะครับ สติต้องอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดนะครับ ท่านทำงานโรงงานท่านเดินไปทำงานแผนกนี้ท่านถึงแผนกนี้แล้วท่านก็จบแล้วนะครับ อาจจะมีบางแผนกที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกลมันก็เสี่ยงบ้าง แต่เงินเดือนเขาก็สูงเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นแล้วเงินเดือนเนี่ยผมจะเปรียบเทียบให้เดือนละ 17,000 นะท่านนะ แต่แท็กซี่เนี่ยเราผ่อนจบเรียบร้อยแล้วเรายังเหลือหมื่นกว่าบาท ท่านก็เอาคำพูดของผมไปเปรียบเทียบกับการทำงานถ้าท่านอยากออกจากงานแล้วมาผ่อนมาซื้อแท็กซี่ แล้วก็ท่านทำงานแล้วก็ท่านไปผ่อนรถกระบะ ท่านก็คิดเอาว่ารถกระบะเนี่ย เต็มที่ท่านก็ได้ใช้งานเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ได้กลับบ้านได้งั้นแหละ แล้วก็เอามาจอดโกโก้ไว้ให้ยางมันหมดอายุนะครับ และก็ท่านว่ากับแท็กซี่เนี่ย เรามันก็คืออาชีพของเราเราก็ไปได้ตลอดเรื่อยๆนะครับ ก็คิดเอาประมาณนั้นนะครับว่าชอบแบบไหนทำแบบไหนอะไรยังไงท่านก็คิดเอานะครับ ท่านเอาให้ผมเป็นหลัก ผมก็เอาผมเป็นหลัก ถ้าให้ท่านเลือกท่านจะขับแท็กซี่ ท่านก็ไม่ต้องไปดาวน์รถกระบะ ท่านก็เอาเงินก้อนนั้นมาดาวน์แท็กซี่ แท็กซี่ทุกวันนี้ก็ดาวน์ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าสมัยก่อนก็ดาวน์แพงหน่อยนะ สมัยก่อนก็ สมัยผมนะ 50,000 นะครับ สมัยยุคแรกๆผมดาวน์ 230,000 นะ ผมดาวน์แท็กซี่คันแรกของผมนะ17 ปีให้หลัง16 ปีให้หลังเนี่ย ผมดาวน์ 230,000นะครับ ส่ง 3 ปีกว่านะครับ 3 ปีครึ่งนะครับ เดือนละ 16,000 กว่า คิดดูขนาดดาวน์ 200,000 กว่านะยังส่งเดือนละ 16,000 กว่านะครับ แล้วก็ไม่ใช่เอาติดด้วย เป็นตัวรีโม่ด้วยซ้ำไปสมัยนั้นนะครับ แพงมากนะครับ ไม่รู้จะจ่ายประกันพรบแต่ละปีนี่โอ้ยปวดหัวนะครับ สุดท้ายก็ หมดงวดนั่นแหละ ที่ผมเคยพูด เลวเหมือนเดิมนะครับหมดงวดก็ไปขายกินเที่ยว เงินเดือนเดียว ขายรถได้200,000จวดหมดนะครับ <laughs> ติดหอยนะครับ <laughs> ฉะนั้นแล้วพี่ๆน้องๆอย่าหาทำนะครับ ไม่ดีนะครับ พ่อแม่รู้ทีหลังโอ้ยร้องห่มร้องไห้เสียใจนะครับ เราก็เสียดายนะครับ เสียความรู้สึกนะครับ ที่ทำให้พ่อแม่เขา ผิดหวังนะครับ ฉะนั้นแล้วก็นั่นแหละครับบทเรียนแท็กซี่ไทยมันไม่ใช่เฉพาะ มันไม่จบเฉพาะ แท็กซี่ไทยมันไม่จบแค่นั้นนะขายแล้วก็กินยังไม่สำนึกอีกก็กินเที่ยวสำมะเลเทเมานะครับ จนหลายๆอย่าง จนมาเจอโควิด จนชีวิตจนได้เรียนรู้กับสังคมเพื่อนฝูง กับคนที่รักหรือคน ที่ไม่รักนะครับ จนสุดท้ายเราได้มา ปักหลักสู้คนเดียวนะครับ คนที่บอกว่ารักเราจริง คนที่ว่าเรารักเราเขารักเราเขายอมกินกับเราเนี่ย โควิดมาก็ถอดหัววิ่งเหมือนกันนะครับอ่ะไม่ว่ากันนะครับ ผมให้อภัยทุกอย่างนะครับ ขนาดนั้นผมก็ยังไม่คิดจะท้อจะถอยนะท่านนะ ผมก็ยังคิดจะสู้นะครับ โควิดมา 3-4 ปี 5 ปีเนี่ย ปีที่ 5 ก็แค่นี้แหละเอา 4 ปีเนี่ยก็พอแล้ว ผมก็ขับแท็กซี่ ผมไม่กลัวตาย ผมอยากรู้ว่าตายเป็นโควิดมันเป็นยังไง แปลกมากนะครับ ผมรับคนติดโควิด ผมรับคนป่วย ผมไม่ติดโควิด แต่คนติดโควิดนั่งอยู่บนรถด้วยกันเนี่ย ผมก็งงงนะครับ ตอนนั้นนะ คือไม่มีอะไรแล้ว ผมก็ หันหน้านะครับ ก่อนหลังจากเลิกกับแฟนเนี่ย ผมก็หันหน้ามาตั้งหน้าตั้งตา ผันตัวทำตัวเองใหม่ เก็บตังค์ในก้อนหนึ่งนะครับ เก็บตังค์ในก้อนหนึ่งในช่วงโควิดนี่แหละ ผมพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยนะครับ ก็คือช่วงนั้นแท็กซี่เนี่ย เอาผูกใส่คอให้กลับบ้าน ให้ขับกลับบ้านเขาก็ไม่ขับ ให้เติมแก๊สขับฟรีก็ไม่มีเงินปัญญาไปขับเอาเงินเขา เพราะไม่มีคนเรียกนะครับ แต่ผมเอาความพยายามตรงนั้นพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เอาเงินก้อนหนึ่งที่ดาวที่เก็บได้ประมาณ 2-3 หมื่นกว่าบาทหาเงิน4 เดือน ผมไปดาวน์รถกับเฮียมานพจังหวะเฮียมานพมีรถพอดีเลย ก็ขอบคุณเฮียมานพจังหวะนั้นมันเป็นจังหวะที่ โอกาสให้ผมแล้ว ให้ผมพิสูจน์ตัวเองแล้วนะ ตอนนั้นผมก็เลย ได้รถมาคันนี้มา2 ปีนะครับได้มาขับประมาณนี้นะครับ มาเล่าสู่ท่านฟังแล้วก็มาเปรียบเทียบ การขับรถแท็กซี่กับการ ผ่อนรถบ้านมันเป็นยังไง ท่านก็เอาตัวผมไปเปรียบเทียบ แล้วก็เอาคำพูดผมไปคิดคำนวณดูว่า เราทำงานโรงงาน เราขับแท็กซี่ทำงานด้วย อะไรก็แล้วแต่ ถ้าท่านทำอย่างนั้นท่านอย่าลืมนะว่าการนั่งรถเนี่ย8-9-10 ชั่วโมงเนี่ย ส่วนมากบางท่านขับแท็กซี่เนี่ยผมจะบอกให้เลยถ้าท่านอยากมีเงินเก็บเยอะๆท่านต้องขับรถอยู่ในเกณฑ์12 ชั่วโมงนะครับ12 ชั่วโมงนะครับ12 ชั่วโมงนะครับ ท่านจะมีเงินเก็บนะครับ ส่วนแท็กซี่ไทยนี่ก็เต็มที่ก็10 ชั่วโมงนะครับ ก็อย่างนั้นแหละครับ ที่เพราะว่าผมต้องมา แต่ก่อนนี้ก็ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นรูปเป็นร่างนะครับ แต่ตอนนี้ผมเน้นให้ ร่างกายตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าอายุเราก็เยอะแล้วนะครับ ถ้า40แล้วเนี่ย อะไรมันก็ไม่มีที่จะดีขึ้นมาหรอกครับ มันมีแต่พังกับพังร่างกายของเรานะครับ ฉะนั้นแล้วอยากให้ท่านก็ดูแล <coughs> ร่างกายสุขภาพเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าหาแต่เงินนะ ตายไปแล้วไปด้วยไม่ได้นะท่านนะครับ แล้วก็ผมบอกเสริมอีกนิดนึง เห็นเพื่อนรับงานนะครับ เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านรับงานแอปนะครับ ชอบเอาโทรศัพท์ไปติดไว้หน้ากระจก หลายคนเลยแหละ เพื่อจะให้มือสัมผัสจับพวงมาลัยกับหน้าจอเนี่ยมันติดกัน ผมมองแล้วว่า มันฝืนเกินไปนะ ฝืนยังไงครับ ฝืนในลักษณะท่านอาจจะโอเค ไปจ้องหน้าจออย่างนี้แล้วมือจิ้มงานขึ้นจิ้มทัน แต่ท่านอย่าลืมว่าท่านนั่งอ่ะ ท่านนั่งรถ 8-9-10 ชั่วโมงถึง12 ชั่วโมงเนี่ย มันปวดหลังมากนะครับ มันบังคับหลังมากแล้วมันจะทำให้ท่านเนี่ย ท่านหลังค่อมนั่งนานๆเนี่ยอายุแก่ตัวมาหลังเราจะค่อมกระดูกเราเนี่ย มันจะดัดไปอัตโนมัติเลยนะครับ กระดูกหลังสันหลังเราเนี่ยเชิงกรานหลังเราเนี่ย มันจะทำให้เราคนหลังค่อมส่วนมากนะคนนั่งขับรถนานๆเนี่ย อายุประมาณสัก50 ถึง 60 ลงมาถ้าเขาเดินยังไงไปดูแล้วกัน นั่นแหละคนนั่งนานหลังค่อม แล้วก็บังคับก็คือท่านปรับเบาะไม่ให้สมบูรณ์แบบกับการนั่งของท่านสำหรับแท็กซี่ไทยแล้วเนี่ย ส่วนขาขึ้นเอว ส่วนขาขึ้นเอว ผมจะทำให้ตัวเอง balance กับพวงมาลัยก็คือ 45 องศา หน้าจอกดรับงานผมจะเอาวางไว้ฝั่งซ้ายชำเลืองเอา แต่หลาย ๆ ท่านเห็นเอาไปวางไว้หน้ากระจกหน้า แล้วก็ไปนั่งเกร็งแล้วก็ปรับเบาะเข้าไปหัน ให้ติดพวงมาลัยให้มาก ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านนั่งเกร็งนะครับ แต่แน่นอนท่านถนัดการกดรับงานแน่นอนท่านก็เลือกเอา แต่ผมแนะนำว่าอย่าทำเลยท่าน เพราะว่ามันจะเสียหลังเรานะครับ การนั่งการอะไรมันเรานั่งนานกว่าคนอื่นปกตินะครับอ่ะครบถ้วนนะท่านนะ ก็อยากเข้าบ้านอีกแล้ว เที่ยงกำลังเที่ยง สรุปแล้ววันนี้เนี่ยเข้ามาจอดเซเว่นนี่11โมงกว่า มาคุยกับท่านก็เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ <laughs> อ่ะอันนั้นนะคนขยันได้แค่นี้นะท่านนะเอ้าผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่ออกจากงานอยากผ่อนรถแท็กซี่ อยากผ่อนรถกระบะ เปรียบเทียบเอาข้อแตกต่างมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ท่านก็ไปคิดเอา ผมไม่ได้แนะนำให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง แค่ท่านสอบถามผมมา ผมก็จะแนะนำท่านไปก็ตามนั้นเองนะครับ ถ้าอยากขับแท็กซี่ก็ลองเอาความพูดแล้วก็เอาลักษณะแท็กซี่ไทยเนี่ยไปใช้ดูนะครับ ไม่จำเป็นหรอกท่าน ท่านต้องมีแท็กซี่หนึ่งคัน แล้วต้องมีรถกระบะอีกหนึ่งคัน เอามาทำไมเยอะแยะนะครับ เปลืองหาเงินเปล่าๆ ทุกวันนี้เศรษฐกิจมันยิ่งไม่ดีอยู่แล้วนะครับ เราเอาเงินเราไปซื้ออาชีพของเราที่เราชอบดีกว่านะครับ ผมว่ามันจะโอเคกว่านะ แนะนำเลยแหละ อย่าเอาแนวแบบว่า ดาวกระบะมาไปขับแท็กซี่เช่าแล้วมาส่งค่างวดรถกระบะ อย่าทำนะท่านนะ ไม่รอดนะ โอเคนะ ขนาดแท็กซี่คันเดียวมันก็ยังหลายคนหลายคันแล้วที่ว่ามันยังไม่รอดนะหลายคนที่ยังไปแล้วก็มีเพื่อนผมก็เยอะนะครับ ที่ไม่รอดนะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็กะจะไม่รอด <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ก็อยากจะเข้าบ้านแล้ว ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ